สวัสดีครับ วิแคะแนวโน้มหุ้นประจำวันที่ 2 เดือน 10 2566 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟหุ้น Delta AOT KBank PTTEP SCB PTT ADVANC CPALL BANPU แล้วก็ EA นะครับสำหรับใครที่ถือ Delta มานะช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็เดี๋ยวมารอฟังดูนะว่าเฮ้ย เราจะ action ยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดู Delta นะ เรามาดูที่เซตกันก่อนนะครับ อ่ะ เซตอย่างที่บอกนะ เป็นแนวโน้มขาอะไรครับ แนวโน้มอะไร แนวโน้มขาลงเห็นไหม วิธีการสังเกตง่ายๆนะอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับอ่ะผม ซ่อนเส้นแนวรับแนวต้านไว้ ไม่ใช่สิ เนี่ยเห็นไหม <coughs> ลงมาอยู่ใต้เส้นนะ แล้วก็อย่างที่สองคือ แท่งราคานะ แท่งราคาเนี่ยเป็นสีแดง นั่นหมายความว่ามีโอกาสลงต่อนะ มีโอกาสลงต่อนะครับ คราวนี้ แนวรับที่เราให้ไปนะ คือจุดโลของตรงนี้เนี่ย หลุดลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 1,475 เนี่ย หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือ ถ้าหลุดแบบนี้นะครับ ถ้าหลุดแบบนี้ก็มีโอกาสที่ เขาจะลงต่อ ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะ มีโอกาสที่เขาจะลงต่อนะ มาที่แนวรับ ตรงนี้ละ คราวนี้ มาที่แนวรับตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยแนวเนี้ย เพราะว่าแนวนี้ ไม่อยู่ละ นะครับ ก็มีโอกาสลงมาตรงนี้ นะ ก็คือ 1,461 1,461 นะครับ นะ 1,475 ก็กลายเป็นแนวต้านไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ย หุ้นที่เราสนใจ รอ ได้เลยนะ รายใหญ่ไม่มีนะครับ ตลาดหุ้น รายใหญ่ไม่มี เห็นไหม ไม่มีสีแดงเลยเนี่ย ช่วงที่เขาขึ้นมาเนี่ย สีแดงขึ้นมา เห็นปะ แต่ตอนนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสลงต่อ ไปดูใน time frame week เห็นไหมครับ time frame week เนี่ย ชัดเจน มากนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็น pattern ให้ดู นี่ พยายามขึ้น แต่ไม่ทำ high ตัวนี้นะ เห็นไหม ไม่ทำ high นะ high อยู่นี่แต่นี่ไม่ถึง high นะ แล้วก็โดนตบลงมาปุ้ง พยายามขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ทำ high เห็นไหม high นี่กับ high นี่ไม่ทำ high low ต่ำไหม low ต่ำลงนะ ตัวนี้ ตกร่วงลงมา มีโอกาสเป็นภาพนี้ นะครับ มีโอกาสเป็นภาพนี้ ก็จะเป็น low ใช่ไหมเป็น high ใช่ไหม lower high lower low เนี่ย เหลือแค่ตรงนี้ ตรงนี้คือเท่าไหร่ หนึ่ง เดี๋ยวผมขอดูก่อน ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ตัวเลขเป็นเท่าไหร่ 1461 14 1460แล้วกันตัวเลขกลมๆไม่หลุดนะต้องไม่หลุด1460นะครับ ถ้าหลุด1460ก็จะครบถ้วนว่าเขาจะเป็น pattern ขา ลงแบบเต็มตัว ถูกไหม ลงแบบนี้เลย นะครับ รายใหญ่ไม่มี นะ อันนี้คือ time frame week ตัวเลขสำคัญดอกจันไว้เลยนะ ดอกจัน3ดวง1460นะครับ ช่วงนี้ รอไปก่อน ไม่ต้องรีบเร่งที่จะเข้าไปซื้อหุ้นนะครับ แต่ใน time frame มันเนี่ย เขาก็บอกว่าเฮ้ย ฉัน ยังไม่เลือกทางนะ เห็นไหมฉันยัง sideway อยู่ในกรอบเนี้ย1,580 ถึง 1,460 นะโซนเนี่ย ฉันขอยังไม่เลือกทางยัง sideway อยู่แบบนี้อยู่ นะก็ เอาเป็นว่า 1,460 นะ 1,460 นะครับ สำหรับตัวเซ็ต หลุดไม่ดี หลุดไม่ดีนะโอเค เรามาดูตัวที่ หลุด แบบ เคยประคองตลาดเคยดันตลาดนะครับ แต่วันศุกร์ที่ผ่านมานี่โอ้โห ร่วงเลย 20.43% นะ 20.43% ตกร่วงมา โอ้โห นะ คราวนี้เรามาดูกันเดี๋ยวผม ทำแนวรับแนวต้านใหม่เลยดีกว่า จะได้ ทำจาก time frame ใหญ่ๆเนาะ มันจะได้แข็งแรงนิดหนึ่ง ตัวนี้ มันมีหายตรงนี้นะ ไม่เอาเราเอาออก ถ้าเขาร่วง โซนที่จะเด้งก็โซนเนี่ย70เลยนะ อันนี้หลุดเป็นที่เรียบร้อย หลุดเป็นที่เรียบร้อย88นี้หลุดละ โอเค อ่ะ ใน Time Frame Day เราจะเห็นว่า เขาหลุดโลตรงนี้ละ บริเวณตรงนี้ หลุดไป นะครับ88 บาทหลุดเป็นที่เรียบร้อย ลงมาปิดที่83เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเดลต้านะ จุดสังเกตคือ ลงมาแรง ปิด อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย เงินก็ไม่มีนะครับ เงินก็ออกหมดละ เพราะฉะนั้นแบบนี้รออย่างเดียวนะอย่าเพิ่งเข้าไปซื้อนะครับ บางคนบอกเฮ้ยซื้อเข้าไปเลยเดลต้า ยังไงมันก็ขึ้น อย่าพึ่งนะเดี๋ยวมันเป็นเหมือนช่วงนี้ เห็นไหม ช่วงเนี้ยช่วงที่เงินมันหายไปอ่ะ เขากดลงลึกเลยนะ เขากดลงลึกเลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข้าไปรับ รอดูก่อน เพราะว่าจังหวะที่เขาขึ้นเนี่ยเขาก็ขึ้นแบบโอ้ไม่ได้ขึ้นวันเดียวอ่ะดูเห็นไหม ช่วงที่เขาขึ้นไม่ได้ขึ้นวันเดียวนะครับ เนี่ย ขึ้นนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเพิ่งลงเอง อย่าเพิ่งเข้าไปรับ รอดูจุดที่ น่าสังเกตคือบริเวณ75แนวนี้นะ มันมีแนวรับช่วงนี้แล้วก็ที่แข็งๆเลยก็คือบริเวณ70 บาท 70 บาทจาก83ลงมา70นี่ก็โอ้โหยัง อีกหลาย 10% เพราะฉะนั้นก็รอก่อนนะครับสำหรับคนที่ มี หุ้นเดลต้านะ สำหรับคนที่มีหุ้นเดลต้านะ ถ้าวันนี้ไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ88ได้ขายออกก่อนก็ได้นะ ขายออกก่อนนะครับ โอเค ตัวถัดมา AOT อ่ะตัวนี้ก็ตามแผนเรานะที่เราวางแผนไว้ว่าเฮ้ยเราจะรอซื้อที่69 69บาท50ก็ลงมาละลงมาแตะเห็นไหมลงมาแตะแล้วเด้งนะครับ ลงมาแตะแล้วเด้ง แต่ก็นั่นแหละอย่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าชะล่าใจเพราะว่าตัวนี้เซ็ตมันเป็นขาลงถูกปะถ้ามันเป็นขาลงก็วาง stop loss ไว้ด้วย ถ้าหลุด 68 บาทยอมอะไรเงี้ยนะหรือว่าถ้ามีทุน 69 บาทก็ถ้ามันย่อลงมาเหลือ 69 บาท 25 69 บาท ก็พิจารณาออกก่อนเพราะว่าเฮ้ยเหมือนจะขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ยนะต้องสำคัญคือต้องแบบมีจุดที่เราจะออกด้วยนะครับ หรือว่าถ้าแบบไม่อยากคิดอะไรมากก็เนี่ยก็เอาตามแผนนี้ก็ได้นะโอเค ถัดมา KBank เป็นแนวโน้มขาลงนะ KBank เป็นแนวโน้มขาลง แบบนี้เห็นไหม มันทำโลลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีหุ้นก็ยังไม่ต้องเข้าไปรับ ยังไม่ต้องเข้าไปรับนะสำหรับคนที่มีหุ้นแล้วนะหลุด120 บาทยอม KBank นะหลุด120 บาทยอมนะครับ แนวต้าน 128 PTTEP PTTEP แผนเราก็คือ นี่จุด take profit อันนี้ลบออกนะ เพราะว่ามัน take ไปแล้วนะ มันถึงไปแล้วก็เหลือ2จุดนี้ ก็คือ175 179.5 180นะคนที่มีหุ้นก็ถือไปก่อน วาง stop loss เลื่อน stop loss ขึ้นมาที่165สำหรับตัว PTTEP นะตัวถัดมา SCB เป็นแนวโน้มอะไร แนวโน้มขาลงนะแนวโน้มขาลงนะครับ แนวรับนี่แหละ บริเวณนี้แหละ โซนนี้แหละคือแนวรับนะ หรืออีกโซนหนึ่งที่แบบโซน play safe อันนี้คือโซน play safe คือเนี่ยแหละ97นี่แหละ97คือ play safe เพราะว่ามันเป็นแนวรับสุดท้ายแล้วนะเนี่ยโอ้ยยังไม่สุดท้ายนะ มันยังมีที่นี่ ที่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับถ้าเราดูปุ๊บ ตรงนี้แหละแนวรับ 97 มีโอกาสลงมาด้วยนะ แล้วดูรายใหญ่ หายหมดแล้ว SCB รายใหญ่หายหมดแล้วนะช่วงที่เขาดันมาช่วงก่อนหน้านี้ เพ่นแล้วนะ เพ่นหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้น ก็ยังจะไม่ขึ้น ในช่วงนี้นะจากกราฟคือ มันไม่มีคนดันนะ มันไม่มีคนดันมันก็ยังจะไม่ขึ้นในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครที่ยังไม่มีหุ้น รอก่อนรอดูนะรอให้เขาเปลี่ยนสีก่อนแท่งราคายังไม่เปลี่ยนสีเลยนะยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยนะ ก็รอดูนะครับ97 บาท98 บาทลงมาอีกไหม หรือ บริเวณเนี้ย วันสองวันเนี้ยมีการกลับตัวของแท่งราคาหรือเปล่า นะครับ รอก่อนนะสำหรับตัว SCB ใครที่มีหุ้นตัวนี้ก็สู้ๆนะครับสู้ๆนะ หลุด97ไม่ดีนะบอกไว้อย่างนี้แล้วกัน หลุด97ไม่ดีนะครับมีโอกาสลงมาที่90เลย ตัวถัดมาคือ PTT นะ อันนี้ก็ ยังอยู่ในแผนของเรานะครับคือแผนเราคือ stop loss ที่32ถูกไหมเนี่ย32อยู่ตรงนี้เส้นสีเหลืองเนี่ย ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะครับ ก็ถือต่อไปตามแผน ได้ของแล้วก็ ทำตามแผนที่กำหนดไว้นะครับ ถือนะถือ แต่คนที่ยังไม่ได้ มีหุ้นตัวนี้เลยจะเอายังไงดีไม่เอานะ คือ พ่อมันขึ้นมาจาก32แล้วอะ 32.5 ขึ้นมาปิดที่ 33.5 บาทหนึ่งแล้วนะครับ มาซื้อตอนนี้ก็ ไม่ค่อยดีคุณเสียแต้มต่อไปนะแต้มต่อไป กี่เนี่ยโหประมาณ 4% น่ะ 3-4% เพราะฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งเข้านะครับถ้าคนยังไม่มีหุ้นเนาะ ตัวถัดมา Advance ตัว Advance นี่ถือไปเลยนะ ถือไปเลยนะ สำหรับตัว Advance เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่รายใหญ่เข้าด้วย รายใหญ่เข้าเพิ่มอีก ก็มีโอกาสที่เขาจะไปชนที่ แนวต้านเดิมคือ231นะมีโอกาสขึ้นไปชนแนวต้าน231นะ ถ้าผ่านได้แนวต้านถัดไปคือ242นะ242คนที่มีหุ้นก็วาง stop loss ไว้ที่220นะ220นะครับ อ่ะ ถัดมา CPALL รอนะรายใหญ่ไม่อยู่รอที่แนวรับ โซน ตามแผนของเราก็คือ58 59รอโซนนี้ นะ มาไม่ถึงก็ไม่เอา มาไม่ถึงก็ไม่เอานะครับ ถ้าเอาแล้วก็ต้องวาง stop loss ไว้ที่56แบบนี้นะ คือ เราวางแผนไว้แล้วเราก็รอตามแผนนะ คือถ้าไม่เข้าแผนเราก็ไม่ action ใดๆทั้งสิ้นนะไม่งั้นเราจะมีแผนไว้เพื่อ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น รอนะ58 59ตั้งราคาไว้รอเลย นะ ถ้าลงมาถึงก็ได้หุ้นเลยถ้าลงมาไม่ถึงก็ ตั้งไว้อย่างนั้นนะ ตัวถัดมาบ้านปู บ้านปูขาลง แบบ ขาลงเลยอะ ลงชัดเจนใช่ไหม บางท่านไม่รู้ว่ามันลงยังไงนี่ไง ขาลงเห็นปะ ลงไหมครับ โลต่ำลง ไฮต่ำลงนะ ขาลง อันนี้อาจจะมีเด้งขึ้นมา แล้วก็ ลงต่อแบบนี้ นะ เด้งขึ้นมาแล้วลงต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเทรดก็เทรด แบบเสี่ยงหน่อยนะ ถ้าจะเข้าเทรดช่วงนี้ก็เสี่ยงหน่อยแต่ว่า ไม่เป็นไร รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเน่ นะ ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าต้องวาง stop loss ไว้ที่ 7.55 บาท ถ้าจะเข้าบ้านปู 7.55 บาท ก็ยอมถ้าหลุดลงมานะ ถ้าขึ้นไปได้ ผมว่าขึ้นไปได้ไม่ไกลนะ แต่ถ้าขึ้นไปได้นะเนี่ยตรงนี้มันเป็นแนวต้าน 8.45 บาท 8.40 บาท 8.45 บาทเนี่ยแนวต้าน นะ ถามว่าแบบจาก8บาทไป8บาท45กี่เปอร์เซ็นต์ 2% ไหม 5% อ่ะ5% เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็เทรดได้นะถ้าเอาก็เทรดได้ นะครับ แต่เทรดสั้นๆนะ แล้วก็อย่าลืมวาง stop loss นะครับ7บาท55หลุดย่อ ถัดมา EA โอ้โห EA นี่หลุด ลุย หลุดลุยนะครับ ลงมาที่แนวรับสำคัญคือตรงนี้ เดี๋ยวนะ มีตัวอื่นช่วยรับไหม แนวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะว่าอะไร เนี่ย แนวที่1แนวที่2แนวที่3ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะ สำหรับตัว EA นะครับเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะว่ามันมีแนว รับ ค่อนข้างแข็งแรง มีแบบจุดสัมผัสเนี่ย3จุดเลย1 2 3นะ ถ้าใครจะเสี่ยงเบส ทำได้นะครับทำได้นะ หรือว่ารอให้เขาแบบ ขึ้นมาแบบเปลี่ยนสีแบบชัดเจนก่อนก็ได้ หรือว่าแบบเฮ้ยไม่เอาอ่ะฉันไม่รอ เพราะมันลงมาเยอะแล้ว ลงมาจากด้านบนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะจากจุดสูงสุดตรงนี้นะ ลงมาถึงตรงนี้เนี่ย 48% บางคนบอกอู้ 48% แล้วไม่รอแล้ว นะครับ ก็ได้นะแต่ว่าต้องวาง stop loss ไว้ที่48 บาทเข้า51ใช่ไหมเข้า51ก็วาง stop loss ไว้ที่48 บาท โดน3บาท ก็เกือบ 10% นะ ไม่เยอะนะ นะครับ แล้วก็EA เนี่ยผมว่าต้องมีคนอยากได้เยอะแน่เลย ดู week สิ อุ้ย week เพิ่งลง ถ้า week เพิ่งลงแบบนี้เนี่ยแถวนี้เลยนะ มีโอกาสได้เจอนี่เลยนะ38 ถึง 41เลยนะ แบบเนี้ย ทรงเนี้ยนะครับ มันเพิ่งลงด้วย เพิ่งหลุดด้วย ถ้ารอ38รอ43ดีกว่า รอโซนด้านล่างดีกว่า ให้เขา ลงมาสุดๆก่อน เพราะว่าใน time frame day เนี่ยอันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ ยังลงได้อีกนะเนี่ยยังเหลือช่องว่างสีเหลืองอยู่ โซนเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยที่มันเด้งเพราะว่าเนี่ยมันเต็มละ นะ สีเขียวเนี่ยมันเต็มละ มันก็ต้องเด้งขึ้นมาบ้าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ไม่เหมือนกัน มันยังมีแกลบอยู่ตรงนี้ก็มีโอกาส พรวดลงมาได้นะ มีโอกาสพรวดลงมาโซนนี้ เราค่อยเด้ง ได้ ดังนั้นนะ EA นะครับ EA นะ ถ้าใครอยากแบบ play safe หน่อยรอแถว 38 43 โซนเนี้ย แต่ว่าถ้าใครชอบเสี่ยงว่าอ่ะ ฉันมองว่ามันมี แนวรับตรงเนี้ยมีโอกาสเด้ง มันมีโอกาสเด้งแหละ ก็เสี่ยงก็ได้นะแต่ว่า 48 บาท หลุดลงมาเนี่ยก็ต้องขายนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองส่วนตัวนะ แล้วก็เพื่อนๆนักลงทุนเอาไปปรับใช้ถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคเซ็ตยังลงได้อีกนะอย่าเพิ่ง อะไรมากนะครับถ้าจะเข้ารับซื้อหุ้นก็ เอาแบบอย่าเต็มไม้เต็มมือเท่าไหร่นะ นะโอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ